ก็จะประกาศสักที
You really want to go? นี่นะนี่ครั้งแรกที่นายสู้กับไททันเหรอเนี่ยโย
ฉันไม่เคยสู้กับไททัน
It's not my first time fighting
ถึงเวลาที่แกต้องตายแล้ว ลาลา ทำไมมันยิงไม่เข้า ลืมไปมันเป็นไททัน
Love inventory.
จะโอ้ ว้า เฮ้ย ทุย โอ้อะไรกันเนี่ยโอ้ โอ้ยจบนี้จง
Do it
แก
now.
รีบเร็ว เออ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  ลำแสงสีแดง จัดการยักษ์ไปได้หนึ่ง ใครบอกเราลีโอ
Why do I hear
ทำไมฉันได้เสียงเพลงบอสแล้วเนี่ย พวกนายมาทำอะไร เดี๋ยวนะมันเป็นกับดัก แกเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะไททันคอกแมน ฉันกลับมาสู้กับแกใหม่แล้ว ทีนี้แหละแกต้องตายแล้วไททันคอกแมนเฮ้ย พันธมิตรของข้า แกต้องชดใช้กับพันธมิตรของข้า ฉันไม่สนหรอก โอ้ แต่ถึงเวลาแล้วสิ มันเกิดอะไรขึ้นกับมันเนี่ย ดูเหมือนการทำงานของมันจะดับไป เฮ้ยไม่ แก เป็นใคร นั่นคือหัวหน้าของ Skibidi Toilet ให้ฉันเข้าไปในนั้นดีกว่านะจะได้เกิดเลือดไหม จะได้ไม่เกิดเลือด พูดบ้าอะไรของแก ถ้าแกเข้าไปแกเจอดีแน่
ออกมาได้ทันที
มันจะทำอะไรต่อเนี่ย ถึงเวลาที่ฉันเข้าจะไปในนั้นแล้วล่ะ เพื่อหยุดการทำงานของแกไททันคอกแมน ฉันรู้ดีว่าพลังของแกหยุดเวลา แต่ฉันก็ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะมีผู้แข็งแกร่งกว่าฉัน แต่ฉันก็สามารถเข้าไปได้อยู่ดี เพราะฉันแข็งแกร่งพอ เดี๋ยวสิโถ่ยแม่งเอ้ยมันต้องตัดสายไหนเนี่ย มันต้องตัดสายไหนฮึบฮึบเฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่มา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 หยุดเวลาหยุดเวลาโอ้หยุดเวลาแล้วอ๋อสรุปต้องตัดสายไหนเนี่ยฮะสายนี้หรือเปล่าโอ้อารามคอกแมนยินดีที่ได้เจอแกเป็นไงฉันคือหัวหน้าของ Skibidi Toilet
แกคิดว่าแกจะทำอะไรกับพันธมิตรของฉัน107
งั้นก็เข้ามาที่แกต้องการเลยเพราะฉันจะกัดแกให้เละเป็นตุ่มเลยเข้ามาสิ